จับเข่าเล่าข่าวสวัสดีค่ะ อว.จ้างงาน 40,000 อัตราไม่จำกัดวุฒิและประสบการณ์ เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ได้ทุ่มเงินกว่า 800 ล้านบาท จ้างงานเพิ่มกว่า 40,000 ตำแหน่ง เพื่อเป็นการช่วยเหลือคนที่กำลังตกงาน หรือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เข้าทำงานในหน่วยงานวิทยาศาสตร์ กับมหาวิทยาลัยทั่วประเทศ โดยไม่จำกัดวุฒิการศึกษาอายุ หรือแม้แต่ประสบการณ์แต่อย่างใด โดยจะจ่ายให้เดือนละ 9,000 บาท เป็นระยะเวลาจ้างงานทั้งสิ้น 3 เดือน เริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคม จนถึงเดือนกันยายน พร้อมพัฒนาทักษะสู่อาชีพใหม่ และมีการสนับสนุนให้เป็นผู้ประกอบการสตาร์ทอัพ ให้ทุนท่านละ 4-5 หมื่นบาท ซึ่งจะเปิดรับสมัครในเดือนมิถุนายนนี้ ดร.สุวิทย์ เมสินทรีย์ รัฐมนตรี อว. เปิดเผยว่า อว. จะเปิดรับสมัครคนทำงานในโครงการ อว.สร้างงานระยะที่ 2 จำนวน 40,000 ตำแหน่ง โดยจะมีหน่วยงานจาก อว. กว่า 100 หน่วยงาน มารับสมัครเพื่อให้กระจายกันไปทำงานทั่วประเทศ ตามความถนัด คาดว่าน่าจะใช้งบกว่า 800 ล้านบาท โดยจะเริ่มเปิดรับสมัครในเดือนมิถุนายน การเปิดโครงการ อว.สร้างงานระยะที่ 2 เนื่องจากการเปิดรับสมัครในระยะที่ 1 จำนวน 10,000 ตำแหน่ง ได้มีผู้สมัครอย่างคับคั่งเกินกว่า 30,000 คน เพราะนอกจากจะได้ทำงานได้เงินเดือนแล้ว ยังได้รับการพัฒนาทักษะอาชีพ เพื่อที่จะไปประกอบอาชีพใหม่ หรือถ้าสนใจที่จะเป็นผู้ประกอบการ อว.เองก็ยังมีทุนสนับสนุนโครงการละ 4-5 หมื่นบาท จำนวนที่เปิดรับสมัครในระยะที่ 1 นั้นไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน ดังนั้นโครงการ อว.สร้างงานระยะที่ 2 ที่เปิดรับสมัครตำแหน่งมากกว่า 40,000 ตำแหน่ง จึงเกิดขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน และจะได้รองรับการพัฒนาทักษะของประชาชน ทั้งที่จบปริญญาและไม่จบปริญญา ที่ต้องการก้าวสู่อาชีพใหม่ในยุค New Normal ที่วุฒิการศึกษาระดับปริญญาอาจจะไม่ใช่สิ่งสำคัญอีกต่อไป แต่ขึ้นอยู่ที่ความเชี่ยวชาญหรือทักษะในวิชาชีพนั้นๆมากกว่า ซึ่งอว.เองกำลังเปิดหลักสูตร นันดีกี หรือหลักสูตรประกาศนียบัตรกว่า 500 หลักสูตร เพื่อให้สอดคล้องกับกระแสโลกทุกวันนี้ สำหรับผู้ที่สนใจที่จะสมัครทำงานโครงการ อว.จ้างงานระยะที่ 2 ก็สามารถที่จะติดต่อได้ที่กลุ่มงานกิจการเลขาธิการ สำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา โทร 05330 ถึง 31 หรือที่ศูนย์บริการร่วมอว 1313 ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ